ครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการนำเข้านะครับ คลิปวิดีโอเข้ามาในแอปพลิเคชัน Kinemaster แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราออกจากตัวแอปไปนะครับ แล้วก็เรา กลับเข้ามาทำงานใหม่นะครับ ตัว Kinemaster เนี่ยก็จะเซฟวิดีโอของเราเนี่ยโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวว่า งานของเราจะหายไปไหนนะครับ พอเรากลับเข้ามาที่ Kinemaster นะครับ แตะเข้าไป นะครับ นี่นะครับก็ เรียกว่า โปรเจกต์ที่เราทำงานไว้นะครับ ก็จะยังค้างอยู่นะครับ ทีนี้นะครับให้เราแตะเข้าไปที่ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ ที่เราเลือกไว้ เราอาจจะ อันดับแรกอยากจะให้เราตั้งชื่องานของเราครับ ก่อนที่เราจะกลับมานะครับอันนี้ก็จะเป็น ลองตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อว่าอย่ายอมแพ้นะครับ เรียบร้อยนะครับโปรเจกต์ของเราก็จะมีชื่อแล้วนะครับ แล้วเราก็พอเราจะเริ่มกลับมาแก้ไขงานนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ สีแดงๆนี้นะครับ ก็จะกลับเข้ามาที่งานของเราได้นะครับวิดีโอของเราที่เราวางไว้ตั้งแต่ตอนที่1นะครับ ก็มีการเพิ่มวิดีโอเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มวิดีโอแล้วก็ลบวิดีโอได้นะครับ ตามที่แนะนำไปทีนี้นะครับ เครื่องมือนะครับที่มัน ขึ้นมานะครับจากตัว Kinemaster เนี่ยครับก็จะเริ่ม Active เข้ามานะครับ เราจะเริ่มมาดูทีละอันนะครับ ทีนี้นะครับในแต่ละคลิปนะครับ วิดีโอนะครับ ถ้าเราแตะเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี เครื่องมือออกมานะครับ ให้เราใช้งานอีกนะครับ อันนี้อันแรกครับ เครื่องมือกรรไกรเนี่ยก็จะเป็น เครื่องมือของการตัดวิดีโอนะครับ ตัดวิดีโอนะครับวิดีโอตัวนี้เห็นไหมครับ เราแตะเข้าไปที่กรรไกรนะครับ ก็จะขึ้นมาว่าถ้าวิดีโอของเราที่เราต้องการบอกว่าอยากจะตัด มันยาวเกินไปนะครับ อาจจะตัดให้มันสั้นลงนะครับทำยังไงก็คือ ด้านนี้ครับใช้ที่เป็นเครื่องมือที่เป็นรูปกรรไกรนี่นะครับ ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนั่นก็คือทางฝั่ง ซ้ายของเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ จะถูกตัดออกไปนะครับ หรือว่าตัดไปทางขวาของหัวอ่านทาง ฝั่งขวาของเส้นสีแดงเนี่ยก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดทางซ้ายของหัวอ่านนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับ วิดีโอของเราก็จะถูกตัดออกไปให้มันเหลือ สั้นลงนะครับ จากเส้นสีแดงนี้ทางซ้ายจะหายไปนะครับ ถ้าเราทำผิดเป็นไงครับไม่ต้องกลัวครับกดเครื่องหมาย undo ครับก็จะ กลับมาเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลัวเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าเราตัดนะครับตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน นี่นะครับเราสามารถที่จะเรียกคืนค่าเดิมได้ไงครับเอาตัวนี้ครับเอานิ้วของเราแตะไปที่แถบทางด้านซ้ายนี่นะครับ แล้วเราก็ ลากมันกลับมาได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่า เราจะตัด งานได้เหมือนกับว่าตัดผิดไปนะครับไม่ต้องกลัวครับสามารถที่จะเรียกคืนค่าได้ทั้งหมดนะครับ ก็ลองดูครับว่าจะตัดไปทางซ้ายหรือว่าตัดไปทางขวาของหัวอ่านได้หรือว่าเราจะตัดโดยการ อย่างที่บอกครับ เอานิ้วไปจิ้มตรงนี้นะครับแล้วลากเข้ามาก็ได้หรือว่าจากทางนี้ลากเข้ามาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกจากตัวนี้ ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็ เลื่อนเข้ามาได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นวิธีการตัด วิดีโอเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่แนะนำให้ใช้ก็คือใช้เครื่องมือที่เป็นรูป กรรไกรนี่นะครับเนื่องจากว่าพอเรา ฟังเสียงวิดีโอไป ปุ๊บนะครับเรารู้ว่าเราส่วนไหนที่เราไม่ต้องการเราสามารถที่จะหยุดค่าตรงนั้นได้ดูที่ค่าเวลาแล้วก็เลือกตัดวิดีโอได้นะครับจะแม่นยำกว่าที่เราจะใช้นิ้วลากไปลากมานะครับอันนี้ก็จะเป็นคำสั่งแรกนะครับก็คือเครื่องหมาย กรรไกรนะครับเครื่องมือกรรไกรตัดวิดีโอนั่นเองนะครับ อีกอันนึงก็คือ แยกที่หัวอ่านนะครับถ้าเกิดเรากดแยกที่หัวอ่านนี่นะครับ คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับก็จะถูกแยกออกจากกันให้เป็น2คลิปนะครับ กดดูนะครับแยกที่หัวอ่านนี่นะครับ นี่นะครับ แยกแล้วนะครับวิดีโอของเราก็จะ ถูกแยกออกเป็น2คลิปวิดีโอนะครับด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะบอกว่า เราอาจจะเอาส่วนท้ายนี้นะครับไปไว้ ต่อทางด้านหลังนี้ก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับของคลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคนี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เครื่องหมายกรรไกรอีกอันนึงนะครับก็คือ แยกที่หัวอ่านและแทรกเฟรมภาพนิ่งนะครับถ้าเรากดตัวนี้นะครับ มันจะแทรกภาพนิ่งเข้ามานะครับ มันจะแยกไฟล์วิดีโอนี้ออกกันแล้วก็เพิ่มภาพนิ่งออกมาความยาว 4.5 วินาทีตามที่เราตั้งไว้ในครั้งแรกนะครับ ลองกดดูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีภาพนิ่ง ขึ้นมาด้วยนะครับเป็นภาพนิ่งนี่นะครับนี่เป็นภาพนิ่งจะไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ นี่ลองดูนะครับมีภาพนิ่งเข้ามาแทรก ก็จะเป็นภาพนิ่ง นะครับ 4.5 วินาทีนะครับตามการตั้งค่าของเรา อันนี้เนี่ยก็อยู่กับเทคนิคอย่างเช่นเราจะใช้เป็นการแช่ภาพนิ่งของ ชิ้นงานนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ นี่นะครับนี่ผม คืนค่าเดิมก็กด undo มานะครับ ก็จะกลับมาเป็นค่าเดิม อันนี้ก็เป็นเครื่องมือแรกนะครับ ทีนี้ อันต่อมาครับ เครื่องหมาย pan และ ซูมนะครับ pan และซูม เราสามารถที่จะ ซูมวิดีโอนะครับของเราเนี่ยได้นะครับ อันนี้เป็นค่าการซูมค่าวิดีโอเนี่ยเป็นค่าเริ่มต้นนะครับของวิดีโอ อันนี้จะเป็นตำแหน่งสิ้นสุดของวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดเรากดเครื่องหมายเท่ากับนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ crop วิดีโอนี้ทั้งคลิปนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมกดเข้าไปที่ pan และซูมนะครับ แล้วบอกว่าอยากจะ crop วิดีโอนี้นะครับ อยากจะให้วิดีโอนี้นะครับ ค่อยๆซูมไปที่ มือที่คุณป้ากำลัง พลิกกล้วยปิ้งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี ความต่างกันนะครับ จากภาพเริ่มต้นกับภาพสิ้นสุดนะครับ พอเราเล่นวิดีโอนะครับ วิดีโอจะค่อยๆซูมเข้าไปหาคุณป้าที่กำลังปิ้งกล้วยนี้นะครับลองกดถูกนะครับ แล้วลอง play ดูนะครับ นี่นะครับ วิดีโอของเราจะค่อยๆซูมภาพเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าการซูมตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้ เราซูมวิดีโอเข้าไปมาก เนื่องจากว่าจะทำให้ ภาพวิดีโอของเราแตกนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะไปถ่าย ให้มีความคมชัดมากขึ้นก็เดินเข้าไปถ่าย ให้ อยู่ใกล้นะครับ ก็จะดีกว่าใช้การซูมนะครับ อีกรอบหนึ่งนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะซูมทั้งคลิปวิดีโอนี้กดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เราก็ crop เฉพาะบางส่วนของวิดีโอได้เห็นไหมครับ ก็จะได้ เฉพาะส่วนของ แม่ค้าที่ ขายกล้วยปิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับ การแพนแล้วก็การซูมนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเฉพาะตรงแม่ค้านี่นะครับ โอเค นี่นะครับ แพนและซูม อันนี้ผมคืนค่าเดิมก่อน นะครับ เรียบร้อย นี่ อันต่อมานะครับ เข้าไปนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายลำโพงครับ นี่ ในคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมีทั้งภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เสียงนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอไหนที่เราบอกว่าเราอยากจะได้เสียงของคลิปวิดีโอนั้นด้วย ก็สามารถที่จะเร่งเสียงของวิดีโอได้ถึง 200% นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาแค่เสียงให้มันเป็นแค่เสียงคลอคลอประกอบนะครับ ก็สามารถเพิ่มลดเสียงของวิดีโอตัวนั้นเนี่ยได้นะครับ นี่นะครับ เพิ่มลดได้นะครับตามความเหมาะสม ถ้าเกิดว่าเรา สามารถถ้าเกิดว่าเราจะปิดเสียงวิดีโอทั้งหมดเลยก็ไปแตะที่รูปลำโพงนี้นะครับ มันก็จะปิดเสียงวิดีโอนี้เลยก็จะมีแต่ภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวก็จะไม่มีเสียงนะครับ อันนี้ ส่วน เครื่องหมายของซ้ายขวาเรื่อง ฟิตเรื่องเอฟเฟกต์ต่างๆนี่นะครับก็เป็นค่าที่ตั้งมาในแอปอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้งานในส่วนนี้นะครับ อันต่อมานะครับ ก็คือ ตัวกรองครับ ตัวกรองเนี่ยก็จะเป็นการปรับสีนะครับ ต่างๆของวิดีโอนะครับ ผมเข้าไปที่ ตัวกรองนี้นะครับตัวกรอง สามารถที่จะปรับ สีได้นะครับเราอาจจะปรับโทนสีของวิดีโอได้นะครับ แต่เข้าไปเนี่ยครับ ก็จะมีภาพที่แปลกตานะครับตามการใช้งานของเรานี้อันนี้เป็นแบบสีสดใสนะครับก็สามารถปรับเลือกสีตรงนี้ได้นะครับ นี่มีโทนอบอุ่นโทนเย็นนะครับสดใสมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับสามารถที่จะลองเข้าไป เลือกใช้ฟิลเตอร์ต่างๆนะครับหรือว่า ตัวกรองสีเนี่ยตรงนี้ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์อะไรก็กดที่ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นค่าตามเดิมที่เราถ่ายมานะครับแต่ว่าบางงานบอกว่าอยากจะให้วิดีโอมีสีที่ เหมือนกับเปลี่ยนโทนสีหน่อยก็สามารถเข้ามาปรับสีได้นะครับที่ ตัวกรองนะครับหรือว่าฟิลเตอร์นี่นะครับตัวนี้ นี่นะครับ อันต่อมานะครับก็คือความเร็วครับความเร็ว เราสามารถที่จะเพิ่มลดความเร็วของวิดีโอได้นะครับ สามารถที่จะทำให้วิดีโอเนี้ยเร็วขึ้นได้นะครับถึง สูงสุดรู้สึกจะได้โหหลายเท่าเลยนะครับ นี่มี8เท่า4เท่านะครับอันนี้ก็ความเร็วปกตินะครับสามารถเพิ่มลดความเร็วของวิดีโอได้นะครับ ทำให้ช้าได้ที่ 0.12 นะครับก็ ดูนะครับว่าสามารถที่จะ เพิ่ม speed ของวิดีโอได้อยู่ตรงนี้นะครับ อันต่อมานะครับ ถ้าวิดีโอของเราเนี่ยครับสามารถ ทำให้วิดีโอย้อนกลับเป็นภาพย้อนกลับได้ด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นภาพ ย้อนกลับได้นะครับ เหมือนเรารินน้ำลงแก้วแล้วก็อยากจะให้น้ำมันคืนค่าย้อนกลับมาอะไรเงี้ยครับก็ใช้ ฟังก์ชันตัวนี้เข้ามานะครับย้อนกลับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลองดูกดย้อนกลับนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราจะไม่ค่อยเห็นภาพมากนักนะครับ เพราะว่าต้องอย่างเช่นเรื่องของการรินน้ำต่างๆการเดินถอยหลังอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ แล้วต่อมาก็เป็นการหมุนนะครับหมุนวิดีโอ นะครับ ปรับ ซ้ายเป็นขวาปรับบนลงล่างนี่นะครับนี่ปรับซ้ายเป็นขวาได้นะครับ ถ่ายวิดีโอเราสมมุติว่าถ่ายมาแล้วมันตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ เป็นโทรศัพท์แบบ ไม่ได้มีการเซตค่าไว้มันอาจจะถ่ายวิดีโอมาตีลังกาอะไรเงี้ยครับก็สามารถปรับค่าได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าถ่ายวิดีโอมาเป็นแนวนอนแนวตั้งเนี่ยสามารถที่จะหมุนตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ หมุน โหมดหมุนนะครับหมุนโหมดกระจกนะครับ อันต่อมานะครับก็คือคลิปกราฟิกนะครับคลิปกราฟิกเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มนะครับอย่างเช่นตัวอักษรหรือว่าข้อความนะครับเข้าไปในคลิปวิดีโอได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์พื้นฐานนะครับ เลือกเข้าไปที่ Modern Title นะครับ นี่ครับก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อเรื่องป้อนชื่อเรื่องต่างๆเข้าไปได้นะครับบรรทัดที่1บรรทัดที่2คืออะไรนะครับลองดูนะครับ เช่น กล้วยปิ้งนะครับ กล้วยปิ้งนะครับ กดถูก นี่นะครับกล้วยปิ้ง นี่ครับ ได้แล้วนะครับกล้วยปิ้งสู้โควิด -19 นี่นะครับก็เป็นการเพิ่มนะครับตัวข้อความการเปิดเรื่องต่างๆอยู่ใน เอฟเฟกต์พื้นฐานนะครับหรือว่าคลิปกราฟิกนั่นเองนะครับก็มีให้เยอะให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับมีหลากหลายรูปแบบนะครับก็ลองเลือกใช้ได้นะครับ นี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ได้แล้วนะครับเห็นไหมครับเราเพิ่มตัวนี้มาแล้ว อันต่อมานะครับ นี่เดี๋ยวผมเอาตัว ข้อความนี้ออกก่อนนะครับถ้าเราบอกว่าเราอยากจะปิดตัวนี้นะครับก็เข้าไปที่คลิปกราฟิกนะครับแล้วก็ เลือกไปที่ไม่มีนะครับมันก็จะ ปิดนะครับตัว ชื่อ หรือว่าการใส่คลิปกราฟิกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันต่อมานะครับ ก็คือขอบมืดครับ ถ้าเราแตะขอบมืดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่ามีขอบมืดขึ้นมาที่รอบๆวิดีโอนะคลิปวิดีโอของเรานะครับเหมือนกับว่าเป็นการ ที่เราอยากจะมีการโฟกัสอะไรบางอย่างนะครับ อย่างเช่น สมมติว่าผมไปที่ตัวนี้นะครับ เพิ่มคลิปวิดีโอขึ้นมา ในส่วนของการ สัมภาษณ์ เพิ่มการสัมภาษณ์ แล้วก็บอกว่าอยากจะใส่ขอบมืดหน่อยให้มันดูเหมือนกับว่าเป็น โทนที่แบบว่าน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้วิดีโอตัวนี้ได้ขอบมืดนะครับ โอเคแล้วก็ มีเนี่ยครับสามารถปรับ Equalizer ปรับเสียงได้นะครับ มี เสียงหนักเสียงเบาเสียงเบสได้นะครับ มีเครื่องเปลี่ยนเสียงนะครับ แบบเสียงเป็นแบบ chipmunk เป็น robot ได้ นะครับ แล้วก็อันนี้ปรับความดังเสียงอันนี้ตัวปรับสีก็สามารถที่จะปรับสีได้ ด้วยเหมือนกัน นี่เดี๋ยวเอาขอบมืดออกก่อนนะครับ สมมติวิดีโอของเรา บอกว่า อยากจะปรับสีนะครับ อันนี้ขอบมืดไม่ใช้ก็ เข้าไปที่ตัว ในส่วนของระดับความดังเสียงเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหลังนะครับ ก็จะเป็น ไม้ดูของการ ปรับแต่งสีนะครับ นี่นะครับ สามารถที่จะเพิ่มความสว่างได้ ถ้าเกิดว่าเราถ่าย ออกมาอาจจะแบบมืดเกินไป แต่ว่าไม่แนะนำให้เพิ่มเยอะนะครับ มันก็จะจ้าแบบจ้าเกินไป นะครับ ก็ แต่สามารถที่จะ แก้ไขได้อยู่นะครับ contrast นะครับ เพิ่ม contrast ได้ นะครับ ยิ่ง contrast เข้มก็จะมีความต่างของสีเนี่ยมาก แล้วก็ ความอิ่มตัวของสีวิดีโอนะครับเนี่ยเพิ่มความเข้มได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสีผิวก็จะเข้มขึ้นนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ความมีชีวิตชีวานี่นะครับ ก็ สามารถปรับเพิ่มได้นะครับ สามารถเพิ่มอุณหภูมิสีได้ด้วยนะครับ นี่ปรับเปลี่ยนอุณหภูมิสีนะครับ เป็นแบบโทนแบบ ติดอมฟ้าอมเหลืองอะไรเนี่ยครับทำได้หมดนะครับ ปรับแต่งแบบแมนนวลได้นะครับ มีเพิ่มไฮไลท์เพิ่มเงาได้ เพิ่ม gain ได้แกมมาอันนี้ก็จะเป็นตัว ที่ Kinemaster นะครับเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ สามารถที่จะปรับตั้งค่าพวกนี้ได้นะครับ นี่นะครับ อันต่อมานะครับ ก็แยกเสียงออกมานะครับ ก็จะเป็นการแยกเสียงของวิดีโอนี้กับตัววิดีโอเนี่ยก็เสียงจะแยกออกมา ซึ่งเราสามารถที่จะเอาเสียงนี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเสียงแยกออกมาแล้ว เราสามารถที่จะย้ายตำแหน่งเสียงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเราอยากได้เสียงของคลิปวิดีโอนั้นนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องการภาพก็จะใช้ในรูปแบบของการแยกเสียงเนี่ยออกมา แล้วก็เอาเฉพาะเสียงเนี่ยมาใช้ในงานวิดีโอได้ด้วยนะครับโอเค อันนี้ก็เรียกว่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ซึ่งก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าพอเราแตะที่คลิปวิดีโอนี้ปุ๊บนะครับ ก็ฟังก์ชันทั้งหมดก็จะขึ้นมาให้เราสามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของโหมดของการตัดต่อวิดีโอทั้งหมดนะครับ ที่เราแนะนำใน Kinemaster ครับ